สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่ายุบสภาไม่ใช่ทางออกประวัติศาสตร์การเมืองระยะใกล้การยึดอำนาจ2ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นหลังจากรัฐบาลยุบสภาความเป็นจริงของการเมืองไทยยุบสภาจึงไม่ใช่หลักประกันหรือเครื่องมือตัดวงจรการยึดอำนาจ โดยหลักการการยึดอำนาจเป็นวิธีการนอกระบบไม่อยู่ในกระบวนการประชาธิปไตย จึงไม่ควรถูกนำมาอ้างเป็นเงื่อนไขในการตัดสินใจทางการเมืองระบบรัฐสภา ยุบสภาก่อนถูกยึดอำนาจรีบเปลี่ยนแปลงในระบบก่อนอำนาจนอกระบบจะเข้ามาส่วนตัวผมไม่เห็นด้วยกับข้อเรียกร้องแนวนี้ถ้ายึดก็มีความหมายเดียวคือการปล้นอำนาจอธิปไตยของประชาชนไม่มีเหตุผลใดๆมากล่าวอ้างและไม่ใช่ความผิดของรัฐบาลชุดใดก็ตามที่ไม่ยุบสภาแล้วถูกยึดอำนาจเพราะที่ยุบแล้วก็ยังยึดถ้ายุบสภารัฐบาลไม่มีอำนาจเต็มการทำหน้าที่รัฐบาลรักษาการจะอยู่ภายใต้กฎหมายเลือกตั้งการใช้อำนาจบริหารทั้งคนทั้งงบประมาณต้องขออนุญาตกกต.ทุกพรรคมีภารกิจหาเสียงไม่สอดคล้องกับสถานการณ์เผชิญหน้าประเทศเพื่อนบ้านซึ่งใช้สารพัดวิธีการเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติ รัฐบาลฝ่ายเขาอำนาจล้นรัฐบาลฝ่ายเรารักษาการบทบาทหลักจะเป็นของกองทัพสภาพการแบบนี้น่าห่วงเรื่องการยึดอำนาจมากกว่าผมชื่นชมความชัดเจนของผู้นำเหล่าทัพที่ประกาศจุดยืนปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญ สถานการณ์นี้ประเทศไทยต้องพึ่งพาท่านเพื่อนำกองทัพทำงานอย่างเป็นเอกภาพกับรัฐบาล แม้คณะยึดอำนาจที่ผมพบมาก็เคยพูดแบบนี้แต่ในวันที่เจอภัยคุกคามจากภายนอกเมื่อกองทัพพร้อมทำหน้าที่ร่วมกับรัฐบาลการรักษาเสถียรภาพทางการเมืองจึงเป็นเรื่องสำคัญความเปลี่ยนแปลงทางการเมืองต้องเกิดขึ้นภายใน2ปีหรืออาจเร็วกว่านั้นแต่ไม่ใช่ในสถานการณ์นี้ ทั้งนี้มีผู้ใช้ Facebook ประเวศฉายแสงออกมาโพสต์ข้อความถึงกรณีดังกล่าวระบุว่าก็ต้องถามว่าต้นเหตุวิกฤตศรัทธาเริ่มจากใครทำคุยอะไรกับใครและถ้าอ้างว่าการยุบสภาไม่ใช่ทางออกการแก้ไขสถานการณ์วิกฤตศรัทธานี้จะทำยังไงเมื่อบุคคลเขาหมดความไว้วางใจนายกรัฐมนตรีไปแล้วจะยัดเยียดดันทุรังไม่ยุบไม่ลาออกไม่ทำอะไรแล้วเอาอะไรมามั่นใจอำนาจนอกระบบจะไม่มาแทรกแซงหรือ การยุบสภาหรือลาออกคือกลไกที่เคารพประชาชนผู้เป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยที่สุด วางที่แบกไว้บนบ่าลงเถอะครับ เต้นเคยมีการเจ็บตายติดคุกเพื่อคำว่ายุบสภาแค่นั้นมันยากอะไรมาวันนี้พูดอย่างอย่าลืมง่ายนำมาย้ำเตือนตนเถอะ